ช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าน้องครับ ในเช้าวันนี้ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่หกข้อที่ หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมของพระเจ้าในหัวข้อ สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณราบรื่นนะครับ ในบทนี้เราจะ ได้ ข้อคิดแล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่จะทำให้เรา มีชีวิตที่ราบรื่นนั้น คืออะไรและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทางนะครับ เราจะมาอ่านกันนะครับเป็นบทที่ กล่าวถึง การที่คนฟิลิสเตียเนี่ย คืนหีบพันธสัญญาของพระเจ้าให้กับ อิสราเอล จะเป็นเรื่องราวอย่างไรนะครับเรามาอ่านกันเลยครับผมข้อที่หนึ่ง หีบของพระยาเวห์อยู่ในดินแดนของพวกฟิลิสเตียเจ็ดเดือน พวกฟิลิสเตียก็เชิญพวกปุโรหิตและพวกโหรมากล่าวว่าเราจะทำอย่างไรกับหีบของพระยาเวห์ดี ขอบอกเราว่า จะส่งหีบไปยังที่เดิมกับอะไรดี พวกเขาตอบว่า ถ้าพวกท่านจะส่งหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไป ก็อย่าส่งไปเปล่า แต่พวกท่านต้องส่ง กลับพร้อมด้วยเครื่องบูชาชดใช้บาป แล้วพวกท่านจะหายโรคและพวกท่านจะทราบว่าเหตุใดพระหัตถ์ของพระองค์จึงไม่หันไปเสียจากพวกท่าน พวกเขากล่าวว่าจัดอะไรเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปเล่า ที่เราต้องถวายให้พระองค์ พวกเขาตอบว่า ลูกฝีทองคำห้าลูกกับหนูทองคำห้าตัวตามจำนวนเจ้านายของพวกฟิลิสเตีย เพราะว่าพวกท่าน และพวกเจ้านายด้วยเป็นโรคอย่างเดียวกัน พวกท่านต้องทำรูปฝีและรูปหนูของพวกท่านซึ่งทำลายแผ่นดินและพวกท่านจงถวายเครื่องจงถวายพระสิริแด่พระเจ้าของอิสราเอล บางทีพระองค์จะเบาพระหัตถ์ของพระองค์จากพวกท่านทั้งจากบรรดาพระและแผ่นดินของพวกท่าน ทำไมพวกท่านทำใจของพวกท่านให้แข็งกระด้างอย่างเช่นชาวอียิปต์และฟาโรห์ได้ทำใจของพวกเขาให้แข็งกระด้าง พระองค์จึงทรงต่อสู้พวกเขาพวกเขา ต้องปล่อยประชาชนไปไม่ใช่หรือแล้วพวกเขาก็จากไปบัดนี้จงไปเตรียมเกวียนใหม่เล่มหนึ่งมาเทียมเข้ากับแม่โคคู่หนึ่งซึ่งยังไม่เคยเข้าเทียมแอกเลยจงเอาแม่โคคู่นี้มาเทียมเกวียนแล้วจงนำลูกๆของมันกลับไปบ้านเสียให้พ้นจากแม่โคคู่นี้ จงนำหีบของพระยาเวห์มาวางไว้บนเกวียนและวางเครื่องทองคำซึ่งพวกท่านส่งกลับถวายพระองค์เป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปไว้ในกล่องข้างหีบแล้วก็ปล่อยให้มันไปและคอยดูถ้า ไปตามทางถึงเขตแดนของมันเอง คือขึ้นไปทาง เมือง เบธเชเมช พระองค์ก็เป็นผู้ทรงให้เกิดความทุกข์ยากอย่างใหญ่หลวงนี้แก่พวกเรา ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นพวกเราจะได้ทราบว่าไม่ใช่พระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงเฆี่ยนตีพวกเรา เป็นสิ่งที่บังเอิญเกิดขึ้นแก่พวกเราเอง คนเหล่านั้นก็ทำตามนำเอาแม่โคคู่หนึ่งเทียมเข้ากับเกวียนแล้วขังลูกๆของมันไว้ที่บ้าน และพวกเขาก็วางหีบแห่งพระยาเวห์ไว้บนเกวียนพร้อมกับกล่องหนูทองคำและรูปฝีของพวกเขา แม่โคทั้งสองก็เดินตรงไปตามที่ไปเมืองเอ่อไปตามทางที่ไปเมืองเบธเชเมช ไปตามทางหลวงเดินพลางร้องพลางไม่เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายและบรรดาเจ้านายของพวกฟิลิสเตียก็ตามมันไปจนถึงเขตแดนเมืองเบธเชเมช ส่วนเจ้าเมืองเบธเชเมชกำลังเกี่ยวข้าวสาลีอยู่ที่หุบเขาและเมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นหีบพวกเขาก็ชื่นชมยินดีที่ได้เห็น เกวียนนั้นได้เข้ามาในนาของโยชูวาชาวเบธเชเมชและหยุดอยู่ที่นั่น มีหินใหญ่ก้อนหนึ่งอยู่ที่นั่นเขาจึงผ่า ไม้เกวียนและเอาแม่โคเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ถวายแด่พระยาเวห์ และคนเลวีก็เชิญหีบ พระยาเวห์ลงพร้อมกับกล่องที่มีเครื่องทองคำวางไว้บนก้อนหินใหญ่นั้นและชาวเบธเชเมชก็ขึ้นมาถวายเครื่องบูชา เผาทั้งตัวและถวายเครื่องสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ในวันนั้นและเมื่อเจ้านายทั้งห้าของพวกฟิลิสเตียเห็นแล้วเขาก็กลับไปเมืองเอโครนในวันนั้น ต่อไปนี้เป็นรูปฝีทองคำซึ่งพวกฟิลิสเตียส่งกลับ เป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปแด่พระยาเวห์รูปหนึ่งสำหรับเมืองอัสโดด เมือง กาซารูปหนึ่งเมืองอัสเคโลนรูปหนึ่ง เมืองกัตรูปหนึ่ง เมืองเอโครนรูปหนึ่ง รูปหนูทองคำก็เช่นเดียวกันตามจำนวนเมืองทั้งหมดของฟิลิสเตียที่เป็นเมืองของเจ้านายทั้งห้าคือเมืองที่มีป้อมปราการและหมู่บ้านที่ไม่มีกำแพงเมือง หินก้อนใหญ่ซึ่งเขาวางหีบของพระยาเวห์ไว้นั้นก็ยังคงยังเป็นพยานอยู่จนถึงทุกวันนี้ที่ในทุ่งนา ของโยชูวาชาวเบธเชเมส นะครับ พระธรรมของพระเจ้านะครับเตรียมอ่านมาถึงข้อที่สิบแปด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้พวกชาวฟิลิสเตียเนี่ย ก็ เกิดโรคระบาดแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้พวกเขาก็เรียกโหรเนี่ยนะ มา มาถามว่าพวกเขาจะต้องทำอย่างไรนะแล้วก็โหรก็บอกว่าก็ต้องส่งคืนกลับไป แล้วก็ ไม่ใช่ส่งคืนกลับไปเปล่าๆ จะต้องมี เครื่องเครื่อง บูชาไถ่บาปนะลบบาปด้วยนะ เพราะพวกเขารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะ มาจากพระเจ้าของอิสราเอลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะพวกเขาก็ เอา ลูก ลูกหนูทองคำ นะครับ ลูกฝีลูกหนู เป็นเป็นเครื่องบูชานะส่งกลับไปนะครับพวกเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ พระเจ้า ประสงค์หรือพอพระทัยนะครับเครื่องบูชาลบความผิดนี้มีเป้าหมายอะไรนี่เป็นการตอบสนองปัญหาที่ทำให้ ทำการโดยทั่วไปในศาสนาของโคนาอันนะครับชาวฟิลิสเตียก็คิดว่าปัญหานี้ เกิดเพราะพระของอิสราเอลเนี่ยโกรธพวกเขาพวกเขายอมรับผิดที่ยึดหีบพันธสัญญา มาแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้พระเจ้าของอิสราเอลพอพระทัย พวกโหรเนี่ยก็ช่วยกันเลือกนะ เครื่องบูชาเขาคิดว่าพระยาเวห์คงจะพอพระทัย แต่เครื่องบูชาที่เป็นรูปฝีแล้วก็รูปหนูเนี่ยไม่ใช่เครื่องบูชาลบความผิดที่กำหนดไว้เนาะในบัญญัติของพระเจ้านะครับ การพยายามที่จะคิดหาวิธีที่จะเข้าหาพระเจ้านั้นก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับแต่การที่ พระเจ้า จะทรง พระเจ้าทรงพอพระทัยหรือพระองค์ทรงกำหนดนั้นเราจะต้องแสวงหา โดยตรง จากพระองค์ นะขอพระเจ้านำเรานะพยายามชาวฟิลิสเตียก็พยายามที่จะหาหนทางที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยสงบราบรื่น เขาไม่ต้องการให้ชีวิตของเขาวุ่นวายเขาพยายามที่จะหามนุษย์ทั่วไปก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสงบราบรื่นแต่แท้จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นผู้ ควบคุมผู้ ทำให้สถานการณ์ต่างๆราบรื่นหรือ มี สถานการณ์ต่างๆที่ทำให้เกิดความ วุ่นวายพระเจ้าทรงควบคุมเหนือธรรมชาตินะครับแต่พวกโขนของ ชาวฟิลิสเตียคิดว่า เขาจะต้องทดสอบนะมีมีการทดสอบด้วยว่าเอา รูปอ่าขออภัยครับเอาโค แม่โคที่ยังไม่เคยเทียมเกวียนเนี่ยมา แล้วก็มีมีลูกอ่อนด้วยนะสองตัว เอาแม่โคสองตัวเนี่ยมาทดสอบ ถ้าหากว่าแม่โคเนี่ยนะมันเทียมเกวียนได้แล้วก็เอาหีบเอาเกวียนมาแล้วก็เอาหีบของ พระเจ้าเนี่ยนะวางบนเกวียนแล้วถ้าแม่โคมันกลับไปยังเมืองเบธเชเมสซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองของปุโรหิตเป็นเมืองของคนเลวี นะ ก็ให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าของอิสราเอลแต่ถ้าเกิดไม่ไม่เป็นเช่นนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญมันเกิดขึ้นนะครับ แต่เมื่อ เขาทดสอบแต่พระเจ้าก็นำนะ วัวซึ่งจริงๆแล้วพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะ วัวสองตัวที่จะมาเทียมเกวียนในขณะที่ไม่เคยฝึกมาก่อนไม่เคยใช้งานมาก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะผมเองก็เคย อยู่ในการฝึกวัวเนี่ยนะเทียมเกวียนนะสมัยเด็กๆเนี่ยโอ้โห เอ่อคือ มันจะไปไปตามทางนะนะต่างตัวต่างก็จะไปตามของตัวเองนะมันคือไม่เป็นทางหนึ่งทางเออไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะวุ่นวายมากเลยนะคนที่ฝึกวัวเนี่ยกว่ามันจะเทียมเกวียนได้เนี่ยโหใช้เวลาหลายครั้งหลาย หลายวันนะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอาตัวที่เคยเทียมเกวียนเนี่ยเป็น เอ่อเป็นตัวหลักแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะมาฝึกเนี่ยมาเทียมคู่กัน ไอ้ตัวที่เคยเทียมเกวียนแล้วมันก็จะ รู้ว่ามันจะต้องทำอะไรนะไอ้ตัวที่ยังไม่เคยเทียมเกวียนเนี่ยมันก็ไม่รู้แล้วก็มันก็จะเขาเรียกว่าปฏิเสธต่อต้านดื้อดึงแล้วก็ไม่ยอมที่จะเทียมเกวียนมันจะเป็นอย่างนั้นแต่คนตัวที่เป็นตัวหลักมันก็จะพยายามเดินอยู่ในทางนะแต่การทดสอบนี้เป็นเรื่องที่ น่าคิดมากๆก็คือ อ่าทั้งสองตัวเนี่ยไม่เคยเทียมเกวียนมาก่อนพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเป็นไปอย่างที่โดยทั่วๆไปแล้วโอ้โห มันจะไม่ไปตามร่องตามรอยนะมันจะไม่ไปตามทางนะมันจะเข้าป่าเข้าดงนะลงข้างทางแล้วก็พาหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะตีลังโกงตีลังกาไม่รู้จะมี สถานการณ์แบบไหนเกิดขึ้นนะแต่ในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยเราเห็นว่า เทียมเกวียนไปยังเมืองเบธเชเมสโดยที่ไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาแล้วก็มุ่งไปที่เมืองของปุโรหิตนะ อย่างราบรื่น แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องครับเราเห็นว่า ในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยวัวทั้งสองตัวเนี่ยเพิ่งคลอดลูกคือมีลูกเล็ก วัวที่มีลูกเล็กเนี่ยเขาก็จะหวงลูกของมันแล้วก็ไม่ไม่พรากจากลูกของมันมันจะไม่ไปไหน แต่ว่าในพระธรรมของพระเจ้าเราเห็นว่า มันยอมที่จะทิ้งลูกของมันไปง่ายๆเลยแล้วก็ เดินตามทางโดยที่ ไม่เป็นห่วงลูกของมันเลยนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็ให้กับชน ชาวฟิลิสเตียได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมแล้วก็เป็นผู้กำหนดพระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติเท่านั้นจึงจะทำสิ่งนี้ได้พระเจ้าทรงส่งวัวไปอิสราเอลไม่ใช่เพื่อให้ผ่านการทดสอบของพวกฟิลิสเตียแต่เพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่จริงๆนะชาวฟิลิสเตียยอมรับว่าพระเจ้าของชาวฮิบรูเนี่ยนะในฐานะ พระองค์หนึ่งของเขาที่เขาก็มีพระจำนวนมากนะครับเพื่อพวกเขาจะกราบไหว้เท่านั้นเมื่อพวกเขามองพระเจ้าเช่นนี้ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะมองข้ามคำสั่งของมนุษย์นมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียว หลายคนนมัสการพระเจ้าด้วยวิธีแล้วก็ พวกเขาเห็นว่าพระเจ้าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่พระเจ้าทรงเป็นมากกว่า องค์ประกอบ ในชีวิตของมนุษย์ นะไม่ใช่ พระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของมนุษย์นะ แต่พระองค์ทรงเป็น เจ้าของชีวิตเป็นที่มาของชีวิตเป็นทั้งหมดของชีวิตเป็นผู้ที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เรากำลังพยายามที่จะให้พระเจ้าเป็นไปอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าเรากำลังทำในสิ่งที่เราต้องการให้พระเจ้าทำในสิ่งที่เราต้องการไหมพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะในพระธรรมของพระเจ้าชน ฟิลิสเตียเนี่ยเขาพยายามทุกวิธีทางที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาแสวงหาวิธีการที่จะถูกต้องตามที่พระเจ้า ประสงค์ นะคนจำนวนมากนะครับต้องการให้ชีวิตราบรื่นแต่ว่าไม่รู้ว่า เขาจะ ทำยังไงให้ชีวิตราบรื่นแต่สำหรับเราเราขอบพระคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราใน ที่ไม้กางเขนเพื่อเราได้กลับมาหาพระองค์กลับมาคืนดีกับพระองค์กลับมาอยู่ในพันธสัญญาอยู่ในความชอบธรรมของพระองค์อีกครั้งหนึ่งชีวิตของเราจึงสงบแล้วก็ราบรื่นโดยฤทธานุภาพของพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนแล้วก็พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้วก็พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางผู้เชื่อแล้วก็นำพาผู้เชื่อทุกคนให้ก้าวเดินไปอย่างบรรลุฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราแสวงหา น้ำพระทัยของพระองค์หรือพระเจ้าประสงค์หรือสิ่งที่พระเจ้าต้องการเนี่ยด้วยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ให้พระองค์ทรงนำเรา เราจะไม่ใช้สติปัญญาด้วยมนุษย์ของเราไปอ่านหนังสือของพระองค์แล้วก็คิดเอาเอง แล้วก็ ทำความเข้าใจเองแต่เราจะต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในการที่จะแสวงหาสิ่งที่พระองค์ประสงค์ อะไรคือเครื่องบูชา ที่พระเจ้าต้องการไม่ใช่ โคไม่ใช่วัว ไม่ใช่ เงินทองหรือไม่ใช่งานที่เราทำเพื่อพระเจ้าแต่คือชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์ชีวิตที่ยอมจำนนต่อพระองค์ชีวิตที่อยู่ในการควบคุมแล้วก็นำพาของพระองค์เอเมนนะครับ เมื่อเราให้ชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาแล้วก็มอบแด่พระองค์ชีวิตของเราก็จะราบรื่นพี่น้องเราจะอ่านกันต่อนะในข้อที่ สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด นะ หีบของพระเจ้ามาถึงคีริยัตเยอาริมนะครับพระองค์ทรงประหารชาวเบธเชเมช เพราะว่าพวกเขามอง ข้างในหีบของพระยาเวห์พระองค์ทรงประหารเสียเจ็ดสิบคนและห้าหมื่นคน และประชาชนก็ไว้ทุกข์เพราะพระยาเวห์ทรงประหารประชาชนเสีย เป็นอันมาก แล้วชาวเบธเชเมชจึงกล่าวว่าใครจะสามารถยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าผู้บริสุทธิ์ องค์นี้ได้ พระองค์จะเสด็จจากเราไปหาใครดีดังนั้นเขาจึงส่งพวกผู้สื่อสารไปยังเมืองไปยังชาวเมืองคีริยัตเยอาริมกล่าวว่าพวกฟีลิสเตียได้คืนหีบของพระยาเวห์มาแล้วขอลงมาเชิญหีบขึ้นไปอยู่กับพวกท่านเถิด นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่โอ้โห ดูเหมือนพระเจ้าทำไมโหดร้ายมากนะทำไมประชาชนจึงตายเพราะมองเข้าไปข้างในหีบนะชาวอิสราเอลทำให้หีบพันธสัญญากลายเป็นรูปเคารพนะพวกเขาพยายามที่จะควบคุมฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแล้วก็ใช้ฤทธิ์อำนาจนั้นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นะ คือเพื่อที่จะมีชัยชนะ ชนอิสราเอลเอาหีบของพระเจ้าไปในสนามรบ เพื่อที่จะให้ พระเจ้าช่วยเขาในการ รบชนะชาวฟิลิสเตีย นะก็คือสิ่งที่ชนชาติอิสราเอลเนี่ยทำในเวลานั้น นะมนุษย์พยายามที่จะควบคุม พระเจ้าแห่งจักรวาล พระเจ้าไม่พระพระองค์ไม่สามารถคือพระเจ้ายิ่งใหญ่สุดๆมนุษย์ไม่สามารถที่จะควบคุมพระเจ้าได้นะครับพระเจ้าทรงปกป้องชาวอิสราเอลจากฤทธิ์อำนาจของ พระองค์โดยทรงเตือนพวกเขาไม่ให้มองแม้แต่วัตถุศักดิ์สิทธิ์ ในอภิสุทธิสถานมิฉะนั้นพวกเขาจะตายนะครับในพระธรรมกันดารวิถี บทที่สี่เนี่ยก็ได้เปิดเผยกับเรานะชาวเลวีเท่านั้นที่ได้รับอนุญาต ให้เคลื่อนย้ายหีบพันธสัญญา เมื่อพวกเขาไม่เชื่อฟังพระองค์พระเจ้าก็ทรงพิพากษาตามที่ทรงบอกไว้แล้วพระเจ้าไม่อาจปล่อยให้คน คิด ได้ว่าพวกเขาใช้ฤทธิ์เดชของพระองค์ได้ตามใจ พระองค์ไม่อาจปล่อยให้พวกเขาละเลยคำเตือนของพระองค์และไม่จริงจังกับการเข้าเฝ้าพระองค์ พระองค์ไม่ต้องการให้วงจรความไม่ยำเกรงการไม่เชื่อฟังและ ความพ่ายแพ้ นะ เริ่มขึ้นอีกครั้งพระเจ้าไม่ได้ฆ่าเช่า ไม่ได้ฆ่าชาวเบธเชเมสเพราะพระองค์โหดร้ายนะครับแต่พระองค์ทรงฆ่าพวกเขาเพราะถ้าพระองค์ทรงละเลยบาปที่อวดดีลองดีกับพระเจ้าของพวกเขา อิสราเอลทั้งชาติก็จะยิ่งละเลยแล้วก็ไม่ยำเกรงพระเจ้า ขอพระเจ้านำเราพี่น้องครับในพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราก็ได้เห็นถึง ความตั้งใจความต้องการ ของ ชาวฟิลิสเตียที่จะทำให้ประเทศชาติของพวกเขาเนี่ยสงบราบรื่น และก็เมื่อมาที่เมืองเบธเชเมส แทนที่ คนอิสราเอลที่รู้ว่าการเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เขาก็ละเลยแล้วก็ ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้ก็ทำให้ เกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้น ในพระธรรมของพระเจ้ามาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำคุณกำลังทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดำเนินไป อย่างราบรื่นอย่างไร เรากำลังดำเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของเราราบรื่นอย่างไร นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าเราเห็นแบบอย่างนะที่คนที่ไม่เชื่อในพระพระเจ้าของอิสราเอลคือฟิลิสเตียพยายามที่จะหาวิธีที่จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้า พอพระทัย แล้วพวกเขา รู้ว่าเขาทำผิดต่อพระองค์ ทำบาปต่อพระองค์พวกเขาก็หา เครื่องบูชาเครื่อง สัตวบูชาที่จะมาลบผิดความผิดบาปของพวกเขา เราเรากำลัง ทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์หรือเปล่าเรากำลังหาวิธีที่จะทำให้ เรากำลังทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยไหมเรากำลังทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ในชีวิตของเราหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ เราจะต้องตอบวันนี้ที่เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์หรือเราทำในสิ่งที่เราต้องการทำเราทำในสิ่งที่เราอยากทำหรือว่าเราทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำ เราทำในสิ่งที่ เรา ไม่ได้สนใจว่าพระเจ้า ประสงค์หรือพระเจ้าจะรู้สึกอย่างไรพระเจ้าพอพระทัยหรือไม่พอพระทัย หรือว่าเราคิดอยู่ตลอดเวลาที่ที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่างนั้นพระเจ้า ทรง คิดอย่างไรพระองค์ทรง มองอย่างไรพระองค์ทรงรู้สึกอย่างไร ขอให้เราที่จะทำในสิ่งที่คิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่เรากำลังจะคิดจะพูดจะทำเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยหรือเปล่าเป็นสิ่งที่ทำผิดต่อพระองค์หรือไม่ ขอพระเจ้านำเรานะครับพี่น้องครับ เรา จะยำเกรงในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้อย่างไร เราจะยำเกรงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าก็เปิดเผยแล้วพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ชีวิตที่ดำเนินอยู่ในความบริสุทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่ พระองค์ประสงค์และพระองค์ต้องการฉะนั้นเราจะ ยำเกรงพระองค์ก็คือเราจะไม่ไป ทำผิดทำบาปแม้แต่คิดพูดนะ แม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าอยู่ต่อหน้าผู้คนอยู่ลับหลังผู้คนหรือว่าอยู่คนเดียว หรือว่าอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อเราก็จะไม่ทำในสิ่งที่ผิดต่อ น้ำพระทัยของพระเจ้าทำบาปต่อพระองค์ เอเมนนะครับ คือยำเกรงพระเจ้ากลัว ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ากลัว อำนาจของพระองค์กลัวฤทธานุภาพของพระองค์ แม้แต่คิดที่จะในคิดในสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่กล้าที่จะคิด พี่น้องนี่คือสิ่งที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราแล้วก็ให้เราได้อยู่ในความยำเกรงของพระเจ้ายำเกรงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ย ตลอดเวลา ทุกนาทีทุกชั่วโมง ตลอดชีวิต จะหนุนใจคนรอบข้างให้ดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้าได้อย่างไร คนจำนวนมากที่ดูถูกดูหมิ่นแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแบบนี้พี่น้องครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้คนกำลังแสวงหาพระเจ้าเที่ยงแท้ พระเจ้าที่เราเชื่อตรงนี้ ทุกครั้งที่ผู้คนทั่วๆไปอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผู้คน ตั้งขึ้นเนี่ยนะเขาก็จะพูดว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในสากลโลก เนี่ยได้ฟังคำอธิษฐานของพวกเขา นั่นก็คือไม่มีผู้ใดที่สูงสุด นอกจากพระเจ้าที่เราเชื่อ มีเพียงองค์เดียวที่ยิ่งใหญ่สูงสุดในสากลโลกใบนี้ ดังนั้นพวกเขาพยายามที่จะแสวงหา พวกเขาต้องการที่จะ พวกเขาต้องการที่จะพบพระองค์แล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ยำเกรงพระองค์ ดังนั้นเราจะ หนุนใจพวกเขาให้มา พบกับพระเจ้าองค์นี้ยำเกรงเชื่อฟังพระเจ้าองค์นี้ได้อย่างไรก็ต่อเมื่อชีวิตของเราที่เชื่อฟังแล้วก็ยำเกรงพระองค์ ชีวิตของคริสเตียนทุกคนที่จะอยู่ในทางที่ถูกต้องของพระองค์ สำแดงความยำเกรงความ การเชื่อฟังพระองค์ แล้วก็ชีวิตที่ดำเนินไปอย่างราบรื่น ชีวิตที่ ไม่มีความสับสนวุ่นวายหรือปัญหา เต็มไปหมดชีวิตที่สันติสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีนั่นแหละจะเป็นชีวิตที่หนุนใจแล้วก็ทำให้คนรอบข้างเข้ามาหาพระองค์แสวงหาพระองค์ ได้ดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระองค์ ด้วยกันกับพวกเราเอเมนนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันเนาะอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ก็ได้พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ที่พระองค์ทรง เปิดเผยให้กับเราขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราพระองค์เจ้ากันและที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์ยำเกรงพระองค์ดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ประสงค์ และเราเชื่อว่าทุกก้าวเดินที่อยู่ในทางของพระองค์ชีวิตของเราจะราบรื่นแล้วก็พบแต่ความสงบสุข ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรต่อพี่น้อง ขอพี่น้องที่จะแชร์ออกไปให้กับเพื่อนให้กับคนรอบข้างมากมายที่จะได้พบกับข้อคิดจากพระธรรมของพระเจ้าร่วมกันกับพวกเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป